สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้าสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าจ้ากับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วบองจ้าพี่น้องเป็นสูตรอีสานขนานแท้เลยพี่น้องแซ่บๆนัวๆแล้วก็หอมสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำแจ่วบองกันเลยค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วบองเนาะพี่น้องแจ่วบองสูตรอีสานขนานแท้เนาะค่ะ อันแรกก็จะเป็นน้ำตาลเนาะพี่น้องบักพริกป่นจ้ะมื้อนี้ก็คั่วใส่พริกเม็ดเล็กแล้วก็พริกเม็ดใหญ่เนาะอันนี้พริกเม็ดใหญ่เนาะเราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดมันออกเนาะผสมกันเนาะจะได้บ่เผ็ดจนเกินไปเนาะเนี่ยค่ะผงชูรสค่ะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกเนาะ ตะไคร้ซอย หอมแดง แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นข่าเนาะพี่น้องข่าแก่ซอยเนาะ ใบมะกรูดซอยฝอยพี่น้อง ส่วนผสมก็ครบแล้ว อันสุดท้ายเนาะก็สิขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพระเอกของเราเลยกะปลาแดกค่ะพี่น้อง เอาไปสับให้ละเอียดเนาะจ้ะนี่ค่ะ ส่วนผสมก็ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดแจ่วบองกันเลยค่ะ ใส่ข่าลงไปพี่น้องคั่วให้มีกลิ่นหอมค่ะ ตะไคร้พี่น้อง หอมแดง แล้วก็กระเทียมจ้ะคั่วให้เขาสุกเขาจะได้มีกลิ่นหอมแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้หลายมื้อจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องหลังจากที่ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแจ่วบองนะคะ สูตรอีสานขนานแท้ค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวๆหอมสมุนไพรนะพี่น้อง พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ